กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดียามบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดทุกหม่องสุบอนสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องไอรินคือเก่ามื้อนี้ก็ได้บ่ได้ไปทางใดเอาลูกเอาเต้าอยู่เฮือน ผ้าตก ฝนลิน ครึ้มผ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ไอริน สบายดีป้าลุงน่ะเหรอ ก็ สบายดีป้าลุงอิหยังคือเฮ็ดแนวนั้นอีปี้สิออกเฮ็ดดีๆ เพิ่นสิบ่ได้กินนม เนาะบักขาว อยู่เฮือนกับบักอ้ายบักอ้ายก็หากับเขามาแต่นาเอาหญ้าให้งัวพ่อก็ไปเกี่ยวหญ้ามื้อเช้านี่พี่น้อง ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้ผู้วินแต่ละมื้อนะ เกี่ยวหญ้าถิ่มไว้อยู่เฮือนแล้วก็ให้ผู้วินเอาออกให้งัวเทื่อละโจมเทื่อละโจม มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานพ่อก็เออ อีพ่อไปหากิน บ่ได้ไปเฮ็ดงานเพราะว่าฝนตกฝนรินแล้วมันเชื่อมเหล็กบ่ได้หั้นเด้พี่น้อง อยู่ห้วยพู้นแหล้วก็เลยไปหาตึกปลากับลุงผู้อยู่ห้วยพู้น แต่บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปดอกย้านมันเปียกมันเปื้อน เบิ่งเฮือนไปว่ากับพี่น้องเอ้ย โพดไอรินกับมาตินเฮ็ดหกเป็นหก โอ้ สะอยู่คูแจ หืม มาทางเฮือนไผเฮาพี่น้อง สเตฟกำลังตำบักหุ่งให้กิน เซฟภูวินผักมีกินอยู่บ่
พอ
ใส่อยู่หมักเล่น
ใส่
อืม หมัก ชื่อหมักหุ่งหมากหนึ่งดูไปปิดเอาหมักหุ่งหน่อยปะว่าพี่น้อง กำลังเป็นซ้ำนี่ ไปเฮ็ดแนวใดจังสิว่าสิพอกินมันก็ขมแล้วไปไปปิดเอาแหละ
พอกินแต่เราคนเดียวก็พอ
พออยู่หักยามมันขม ชิมเบิ่งมันเป็นแนวใด มะเขือเอิกก็บ่เก็บมาใส่ ในรังของน้ำ
ใส่
มันจาง อย่าใส่หลาย
น่าก็ใส่ซองบวงเลย
ช่องบ่วงเลย
อือ
สมได้พอเลย
พอเราใส่ซองเสียง
น้ำตาลดิ
ยัง
พอบัดนี้
มันบ่ทันใส่น้ำตาล
วินตำสมสู่กินพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ซื้อหมักหุแต่บ่ได้ซื้อข้าวปุ้นเนาะวิน
อืมกระปุ่นเบิดสามใส่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำบักหุ่งฝีมือฟูวิน อืมเซฟเฮา กินข้าวแล้วก็ออกเมื่อหญ้าให้งัวออกเมื่อหญ้าให้งัวคือเก่าฟูวินเฮานะ
เราปล่อยมันเข้าคอก
ปล่อยเขาคอกออกเมื่อแต่ว่าอย่ามันหมุนออกกินหญ้ากินอัน หมุนออกไปกินหญ้าแล้วก็กินอัน กาผัดสิเบิดซะ อยากกินหมกหัวอีกได้มื้อนี้เขาสอนอีบ่วิน
บ่เห็น
บ่เห็นมีไผสอนบ่
อืม
ว่าไปติคือว่าอีนางไปสอน
อืมบ่เห็น
กินแกงหวกเมื่อคืนนี่แซ่บ คิดอยากมกมันอยู่จักมื้อก่อน
เหลือคำหนึ่ง
เฮ้อเฮ้อ
แซ่บมาก
เก็บผักไปกินก่อนพี่น้อง สวนหลังบ้านเฮาก็ประมาณนี้ <laughs> ยามพ้นปลูกหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยปลูกผักหอมก็ตายหมด เนี่ยนี่ปลูกผักอีตู่กำลังงามกำลังติดขึ้นมา นี่คือผักหัวละพาเฮา ไก่สะพี่น้องเอ้ยปลูกหยังก็บ่ได้ยัง เอาพอได้แต่กิน หกเหือแห้งยามพ้นเนี่ย ทางอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สงสัยงำ ปลูกต้นมะกรูดอีกได้พี่น้องหลังบ้านค่ะ อืม ซื้อเอาเบี้ยมานำเขาเจ้าแล้วก็มาปลูก อันนี้เก็บผักแป้นนะคะ ส่วนหลังบ้านก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ผักแป้นผักหัวเสือ ผักข้าวทอง กินกับตำบักหุ่งกินสม ผักข้าวทองก็มันงำไปอยู่ทั่วที่พี่น้อง เอาแนวละหน่อยผักมันก็ได้ผักกินแล้วพี่น้อง ผักข้าวทองน่ะก็มีอยู่ทั่วที่เหมือนกัน มันมีไปอยู่ทั่วที่แต่เฮาบ่ได้ลกหญ้าให้มันอือๆบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยก็เลยหกเฉพาะยุงจังหลาย
จะมาล้างพักแล้วเอาเขาไปได้เฮือน
เพราะว่าปลูกหัวสิงไคทางหลังบ้านผู้สี่กอกำลังติดงามๆ นี่พี่น้อง ต้นมะฮุ่งเฮาเออต้นมะฮุ่งเฮาล้มลงผัดบ่ตาย ต้นนี้แหละไอ้ผู้วินมาเก็บ <laughs> หน่วยน้อยๆนี่ก็เก็บ หัวสิงไคก็ปลูกไว้ ปลูกหยังก็บ่ย่างพี่น้องยามพ้นแต่มันเป็นอะไร นี่นะปลูกผักหอมก็บ่ได้งะบ่ได้ย่างอันนี้นะเนี่ย สมมุติว่าเป็นบงเป็นแมงแนวนี้ ยามพ้นปลูกอิหยังก็ยาก ทางนี้ก็มีดอกไม้ ไปพี่น้องไปกินตำบักหุ่งนำกัน มาพี่น้องมา โอ้ ต้มไข่ทอดไข่กินเบิดเลย
ต้มไก่ก็มันมีหน่วยเดียว
กินเบิดเลย
มันก็เบิดเลยแต่ซะ
ใส่รีโมทนะเอาเสียมมาลงอีกนะลูก
เป็นบริยินเสียงเลยนะ
เล่นอยู่พี่น้อง ไอ้มาตินเล่นรถถีบมือก่อนนะคะ เอื้อยบ่ล้มลงหายเด้เล่นกับเอื้อยทับหัวน้อง นอนหายสักกระเดวกระเดวเพื่อแม่แล่นมาหอด <laughs>
ก็ระเบิดเสียงเลยนะ
พอแล้ว เอาลงจนบ่ได้ยิน แพง
แห้งแล้ว
มาพี่น้องมา ตั้งกล้องก่อนไปกินน้ำไอายลูกวินก่อน ว้าว สำนี่แหละอาหารเที่ยงเฮา สบายดีพี่น้อง
มีทั้งสองหน่วยมันดี
มันก็เก็บออกสิ
มันคือหลาย เขากันแน่เห็น
สบายดีป่ะลุง
มาสบายดีป่าลุง มาสบายดีป่าลุงอยู่พี่ร้อย
พักกินกับกันในสวนเฮาเอง สวนเฮากับแสนสหก
แสนสังปุก
อืม อืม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  ผม
เนี่ย
อืม
บอกผมเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อไอรินไอรินเจ้าอย่าเห็นของแม่
มันจะแซ่บ
แต่ละมื้อน่ะเพื่อสิได้กินข้าวพี่น้องนั่นนี่แหละ ง่าย
ถ้าเราบ่เห็นมันมันจะได้กินยากกว่านี้
อืม อืม พอผมไปตึกปลาก็จะได้ไปได้ เกี่ยวหยามาแล้วก็ไปเลย อืม ยังมึง ตัวเองตำเองกับเพชรเอง หุงมาหุงนะตำบ่เบิดแต่เอาเข้าตู้เย็นไว้ตำกินอีกแล้ว
มันจะเผ็ดแซ่บ เผ็ดแบบแซ่บ
อืม อืมอืมอืมบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
มันเขาไปเฮ็ดงานเลย
เฮ็ดงานซะอีก
เอาจะหอค่ะให้เราไป
ไปไส
ไปก็พอค่ะ มันก็ยากเอาไปไปจักทางไป ยากกว่าเก่า
ก็ยากคือกันเลยไปเฮ็ดงานไปสิบ่ยาก
ยามได้มันก็ยากกว่า
อืม
มีเงินแล้วก็เอาไป
ให้มึงไปทำงานนำพ่อมึง
อืม
กูเผื่อผู้ยากอยู่เพื่อนบ่มีผู้หนึ่งเขาให้กินเออบ่มีผู้เฮ็ดกินให้กิน พ่อร้อยไปซื้อปลา
บ่ได้ไป
บ่แม่บอก
ดำนาแหละจังไปอีหลายโทรหามัน
น้อยอ่ะน้อยอ่ะเอ้ยลอยลอยมันบ่แมงเอ้ยลอยมึง
มาเห็นอีหลายวินเด้อ
เห็นเห็นสามหน่วยแล้วได้
น้อยหลังมอน
ผู้วินอยากไปหาเงินกับพี่น้องเลย
น้อยอยากไปให้น้อยหลายหลาย
อืม
อยากไปทำงานว่าซั่น
น้อยอยากไปแค่นั้น
สิให้โทรหาพ่อให้อยากไปทำพ่อ
น้อยอยากไปใกล้บ่
พ่อทำงานเลี้ยงงัวอยู่ไทย
น้อยอยากน้อยอยากไปใกล้หัวน้อยร้อยบ่ไป
มึงอยากไปนำบ่ล่ะ ไปหยัง
น้อยอยากไปแค่เอ้ยลอย
อ๋อกูอยากไปหาเงิน
โอ้ยอย่าร้อยอย่าหาเอ้ย ร้อยอย่าหาเอ้ยเอ้ยลาย
อย่าเฮ็ดพี่น้อง
อืม
โอ้ยจะมาหูเถอะเนาะผู้นั้น
แม่ว่าไอ้เป็นห้าร้อย
เออเออบ่ให้บ่ให้
หายมาโลด
อย่าปากยังว่าโอ้ย
อย่าหาย มึงอย่าหายมึง กูหายมึง
ไม่ให้มึงนั่น
กูหายมึง
มาหา
อืม
ได้อีบักไงยิน
กูสิบ่ซื้อนม
แน่ร้อยหอนไอ้ร้อยหอน
ไว้
ห้องก็หนักน้ำหนัก
ไว้ กูสิบ่ซื้อนมให้มึง
น้อยอยากกินขนม
อืม
น้อยอยากกินขนม
ใครสิอยากให้กิน
นวล น้อยอยากกินนมมัน
ใครอยากให้มึงกินน่ะเป็นพี่บ้าอะไร
น้อยอยากน้อยอยากกินขนมมัน
มึงกินหลายอ่ะ
มึงอยากกินกับกูเนอะ
ผักแป้นน่ะงามเลยพี่น้อง
โอ้ย
แต่บ่ฮู้เฮ็ดแนวกินดอกบ่อย่างก็ใส่ซุปหน่อไม้แต่ก็กินกับตำบักหุ่งเขาเจ้าว่าเฮ็ดสมผักแป้นแซ่บแต่บ่เคยกินบ่เคยเฮ็ด จักเฮ็ดแนวใดบ่จัก
ตาลาบังหาย
อืม ว้าวแต่น้อง
โอ้ยบังหาย
บ่รู้จักกันซ้ำมันเป็นยังไง
ไอ้ผู้วินคันไอ้คันไอ้ผู้วินทำงานปลาไผจำหุ่งให้แม่กิน
เออ แต่ตำเป็นอยู่แล้ว
แต่จำเป็นกับมันยากนี่แหละ
อยากกินอย่างอื่นนะ
ทั้งน้องทั้งหนุ่ม ถ้าน้องบ่อยู่ก็บ่ได้กินฮอดข้าวพู้นแหล้วน้องให้ก็
เอาคุณเจ้าอยู่เฮือนคนเดียว
อ๋อ ไปอยู่ผู้เดียวบุกคุมือเพิ่นจ้ะ
อีหลายก็อยู่
ได้ก็ทำมาแล้วเขาก็ไปทำงานเขาเลย พ่อก็ไปเฮ็ดงานอยู่เฮือนแต่กับอีไอดินกับมาตินละ
อืม ก็อยู่นั่นแหละ
ใส่มือกินแซ่บ
แต่เอาเนาะเหนียวเหนียวมือเนาะ
ฉันกินบ่เห็นเหนียวมีแต่เธอเห็นบ่
เธอเหนียวเกินค่ะ เขาก็บ่ได้เล่นขี้ดินแต่เรา บ่เล่นขี้ดินเลยค่ะ คือว่าติดแน่ แต่เก่าเขาเล่นแต่ขี้ดิน
ข้าวเจ้ามันก็บ่ได้เหนียวเห็นมันก็พงอันนั้น
อยากกินใส่มือมันเหละมันบ่แสบ
แซ่บ คนไปหาปลาก็จะสิได้บ่ได้ติดจังหันนำไปหน่อย ไปหาปลามาปิ้งลงจังหันนำ
อื้อเร็วค่ะ เอาสิจับกินคือกัน
อิหยังมาตินอิหยัง
ขนาดเร็วๆนะ
ถือกดนะ ถือกดมันก็แล้ว อยู่ในรถถีบผัดอยู่พี่น้องจะหึงนะ
แค่เพิ่งเลยคือบ่หนังเลย
อืม แต่เก่ามันไปทั่วที่เลย อืม ไอ้ผู้วินอยากได้โทรศัพท์แล้วก็เลยอยากไปทำงานนะ ไปหาทำงานเอาเขาสิให้เฮ็ดนำบ่
อยาก
เห็นหมู่ไปอยากไปพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นเฮือนใกล้ๆอันเด้
บ่บ่ได้เป็นหยังเดิม
ลูกปารีไปเพิ่นก็อยากไปแล้วบัด เกิดปีเดียวกันให้เอาเขาใหญ่กว่าเพิ่น
ในผัวเขาเกิดก่อน
มันรวมเดือนมันสองเดือนเหรอ
บ่แม่นบักโดมเกิดเดือนสิบเขาก็เกิดเดือนอันเก้า
ให้รอบ
บักโดมเว้ามันเกิดเดือนสิบ
รวมเกิดเดือนหก
เขาเพิ่นเกิด เดือนหกไม่ใช่บ่แม่น
ไปถามแม่มันแล้ว
เออ
บอกเริ่มเกิดก่อนมึง อืม
บักโดมบักโดมมันก็ยังเว้าอยู่
เอ้า งานประบาด อืมอืมอืม ไม่เบิ่งคลิปก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย สีมือพูวินปาดมาเบิ่งผัดชิมหานาทีพี่น้องเมาแต่คุยกับพูวินเรื่องพูวินเดี๋ยวไปทำงาน เมื่อนี้ก็ขอลาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอลินในเด้อป่าลุง ฝากเบิ่งฝากส้มขอโทษขออภัยหลายๆที่ลงคลิปสาหรือบ่ได้ลงก็ได้ มันยากพี่น้องเอ้ย